อธิบายงี้กฎแห่งแสงและเงาของความสัมพันธ์ สมมุตินะครับมีลูกแอปเปิลครับนะครับหนึ่งลูกครับอันนี้เปรียบเสมือนความรักครับ ดวงอาทิตย์นี่มันอยู่ฝั่งนี้ครับ อันนี้ดวงอาทิตย์นะครับไม่ใช่ลูกเงาะนะ <laughs> เดี๋ยวหลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คล้ายๆลูกเงาะจังเลยนะครับอันนี้คือดวงอาทิตย์นะครับ ที่ส่องแสงมาครับ ส่องแสงมาครับ แสดงว่าเมื่อมีแสงกระทบลูกแอปเปิล หนึ่งด้านจะต้องเกิดความสว่างและหนึ่งด้าน ก็จะต้องเกิดความมืดเพราะเนี่ยไอ้ฝั่งสว่างเนี่ยก็โดนแสงครับแล้วก็จะมีฝั่งที่ มันมีความมืดครับฝั่งนี้ก็จะเป็นความมืดครับแล้วก็จะเป็นเงา ตกสะท้อนมาฝั่งนี้ครับ ความรักความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ครับ มันขึ้นอยู่กับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ แสงคือความรู้สึกดีครับ กับเงา คือความรู้สึกลบครับนั่นหมายความว่าความรักของคุณมันขึ้นอยู่กับว่าไอตอนที่อยู่ด้วยกันหรือรักกัน ความรู้สึกดีกับความรู้สึกลบอันไหนมากกว่าน้อยกว่ามันเหมือนกับว่าแสงมากกว่าหรือเงามากกว่าถ้าเงามากกว่า เลิกครับ แต่ถ้าแสงมากกว่าอยู่ต่อครับ คำถามคือ วันนี้ที่หลายคนเนี่ยรักพังไม่เป็นท่าเพราะอะไรครับ เพราะเงามันมากกว่าครับเงามากกว่าแสงครับ ไม่ใช่แสงมากกว่าเงา คุณจะสังเกต ไอตอนที่เขาวิ่งไล่ตามคุณวันนั้นน่ะคุณยังไม่ได้เอาใจลงไปเล่นครับคุณยังเหนียมอายยังไม่กล้าที่จะไปตกปากรับคำเขาดีหรือเปล่าว่าจะไปกับเขาดีหรือเปล่าว่าหรือว่าเราจะรักเขาทั้งใจดีหรือเปล่าว่าเราจะอัพรูปคู่ของเราลงบนโปรไฟล์ดีหรือเปล่าวะเราจะโพสต์รูปคู่ของเราให้ชาวบ้านเห็นหรือเปล่าวะเราจะเปิดตัวดีหรือเปล่าวะเราจะขึ้นสถานะกันดีหรือเปล่าวะ เราจะยอมไปกับเขาดีหรือเปล่าวะเราจะยอมซื้อของให้เขาดีหรือเปล่าวะเราจะเปย์เขาดีหรือเปล่าวะคุณเกิดคำถามในใจเยอะแยะมากมาย แต่วันนั้นโมเมนต์นั้นเป็นวันที่เขา สนใจคุณมากที่สุดเลยครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งวันนี้ วันที่เขาเริ่มหมดรักคุณเนี่ย คือวันที่คุณเอาใจลงไปเล่นแล้วครับพอคุณเอาใจลงไปเล่นคุณยึดติดครับว่าเดี๋ยวมันจะมีคนอื่นหรือเปล่าวะเดี๋ยวมันจะมีกิ๊กหรือเปล่าวะเดี๋ยวมันจะมีมือที่สามหรือเปล่าวะหรือว่าเดี๋ยวมันจะไปมีอะไรกับคนใหม่หรือเปล่าวะหรือมันไปมีอะไรกับมือที่สามแล้วหรือยังวะ ชาวบ้านจะตำหนิฉันว่ายังไงวะคนอื่นจะมองว่าฉันโง่ว่ายังไงวะฉันแก่แล้วนี่หว่าถ้าฉันต้องไปเริ่มต้นใหม่ฉันจะไปเริ่มกับใครฉันลงทุนกับมันไปเยอะแล้วฉันขายไร่ขายนาขายที่ขายทาง นะครับขายทรัพย์สินสมบัติของพ่อของแม่ที่เคยตกทอดมาให้ฉันเนี่ยเพื่อมาลงทุนกับมันตอนนี้ถ้าเลิกกับมันฉันจะไปอยู่ที่ไหนฉันจะไปอยู่ยังไง วันที่ความสัมพันธ์ของคุณพังจริงๆคือวันที่คุณยึดติดเขาครับ คือวันที่คุณรู้สึกไม่มั่นคงกับตัวเอง พอคุณรู้สึกไม่มั่นคงกับตัวเองเนี่ยคุณจะเริ่มออกกฎบีบบังคับทำตัวงี่เง่ากับอีกฝ่ายโดยที่คุณไม่รู้สึกตัว คุณจะเริ่มเปลี่ยนจากแสงสว่างมาเป็นเงาครับ แล้วมันจะแสดงออกมาทางพฤติกรรมของเราเอง แต่วันนี้พอคุณรู้สึกไม่มั่นคงกับตัวเองรู้สึกว่าเนี่ยใช้เวลาคบกันมานานเสียดายวันเวลาต่างๆไม่อยากเลิกกันคุณยิ่งยึดติดครับกลัวว่ามันจะไม่กลับมากลัวว่ามันจะไม่รักกลัวว่าจะอายชาวบ้านกลัวว่าลูกจะกำพร้าอะไรก็ตามแต่ คุณเริ่มทำตัวเป็นเงามากกว่าเป็นแสง คือ ต่อมไพเนียล ของคู่รักของคุณมันจะเซนได้มันจะมีความรู้สึกหนักความรู้สึกที่เฮ้ยน่ารำคาญจังเลยความรู้สึกที่ไม่ถูกใจเลย ไอตอนวันที่คุณชิวๆไอตอนวันที่คุณยังไม่เอาใจลงไปเล่นวันที่คุณยังตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองว่ามันก็มีตาเรามีตามันมีหูเรามีหูมันมีปากเรามีปากมันมีแขนเรามีแขนมันมีขาเรามีขา มันมีตับเรามีตับมันมีไตเรามีไตมันมีหัวใจเรามีหัวใจไอ้วันที่คุณตระหนักว่า เรากับเขาคุณค่าเท่ากันเนี่ย วันนั้นน่ะ วิ่งไล่ตามคุณสุดๆแต่พอคุณเอาใจลงไปเล่นมันทำให้ต่อมไพเนียลของอีกฝ่ายรู้สึกกดดันเพราะคุณจะเริ่มออกกฎบีบบังคับครับทำไมไม่โทรมาป่านนี้ ทำไมโทรมาช้าจัง คุยกับใคร ทำไมนอนดึก แอบคุยกับใครหรือเปล่าทำไมติดสาย ทำไมไม่โทรกลับมา อีกฝ่ายเนี่ยนะครับ จะมีต่อมไพเนียลครับต่อมไพเนียลคือ sense ที่มันอยู่ เนี่ยตรงกลางหน้าผากเนี่ยมันจะเป็น sense อยู่นะครับเราเรียกว่าต่อมไพเนียลจริงๆแล้ว บางคนอาจจะเรียกว่าตาที่สามเลยก็ตามแต่พวกนี้ครับแต่ทุกคนจะมี sense นะครับ ตรงนี้มันรู้สึกอึดอัดกับ เวลาที่คุณจี้เข้าไปครับคุณรู้สึกไม่มั่นคงกับตัวเอง แล้วคุณก็ไปพยายามจี้อีกฝ่ายมันทำให้ต่อมไพเนียลของอีกฝ่ายรู้สึกอึดอัด ไม่อยากรับสาย เริ่มไม่อยากคุยเริ่มที่จะกลับดึกเริ่มที่จะอยากอยู่กับเพื่อนมากกว่าเพราะผ่อนคลายกว่าเพราะเวลามาอยู่กับแฟนรู้สึกอึดอัด ความสัมพันธ์ของคุณจะไม่พังเลยครับ ถ้าคุณ ยังคงตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองในการที่คือคุณต้องมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันคุณค่าเท่ากันอย่าเอาเขาไปวางไว้บนแท่นบูชาครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ความคิดของเขาความคิดของเรารู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากกว่า มันเท่ากับคุณเอาเขาวางไว้บนแท่นบูชาแล้วคุณจะยิ่งมีพฤติกรรมวิ่งไล่ตามเขาที่คุณไม่รู้ตัวคุณจะอยากทักไปหาเขาขณะเขาบอกเลิกแล้วคุณก็ยังอยากทักกลับไปอยากที่จะชวนคุยทำอะไรกินข้าวยังตื่นยังนอนยัง หมาที่เราเลี้ยงอยู่ด้วยกันเนี่ยยังอยู่ไหมถ่ายมาให้ดูหน่อย ผ้าของฉันที่อยู่บ้านคุณเนี่ยส่งมาให้ฉันหน่อยมันยังอยู่หรือเปล่านะครับบางคนทวงสิ้นผ้าเช็ดเท้านะครับไม่มีเรื่องจะคุยเพราะอะไรครับ เพราะคุณไปวางเขาอยู่บนแท่นบูชา และอีกฝ่ายก็จะยิ่งรู้สึกอึดอัดและอีกฝ่ายจะวิ่งหนีออกจากคุณครับ จริงๆแล้วความลับไอ้หนังสือเล่มนั้นที่ครูคมเอาให้คุณดูต้นไลฟ์ เคล็ดลับอันหนึ่งที่เขาบอกคือมองทุกคนในระดับเดียวกันเพราะมันจะไม่แสดงออกทางสีหน้าแววตาท่าทางว่าเขามีคุณค่ามากกว่าแล้วโอ้ยนะครับกลับมาเถอะมันจะไม่มีอาการนี้เลยครับแต่มันจะเป็นอาการที่เท่ากัน นะครับไม่ว่าจะขาวสวยหมวยอึมเนื้อนมไข่ยังไงก็ตามเท่ากัน ไม่มีใครมีคุณค่ามากกว่าใคร เท่ากัน มันยิ่งทำให้เขาดูมีเสน่ห์มากขึ้น คือความสัมพันธ์คุณต้องเข้าใจ มันควรอยู่ในเวอร์ชัน1ครับ ไม่ควรอยู่ในเวอร์ชัน2 เคสที่มันไม่ work คือการที่คุณ จากตอนแรกเนี่ยนะครับ ไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากกว่าเขาหล่อกว่าเขาสวยกว่าเขาเด็กกว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยมีลูกติดแล้วจะหาคนใหม่ไม่ได้หรืออะไรก็ตามแต่พอคุณไปมองว่าเขามีคุณค่ามากกว่าใช่ไหม คุณเนี่ยจะเริ่มปล่อยพลังลบออกมาครับ ทำให้อีกฝ่ายมันเซนได้ครับตอนแรกเวอร์ชันแรกเนี่ยคือช่วงที่ยังเชื่อมต่อสายใยความรักความสัมพันธ์ครับ ใจถึงใจอยู่เลยครับ แต่พอคุณเริ่มคิดเอาเขาวางไว้บนแท่นเขามีค่ามากกว่าถ้าเขาไม่กลับมาเนี่ยฉันจะเสียใจหรือว่าเนี่ยถ้าเขาไม่กลับมาเราต้องกลับมาโฟกัสตัวเองต้องออกกำลังกายก็ตามแต่พวกนี้ที่คุณอาจจะมีความคิดในแนวนี้ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเข้าไปในความสัมพันธ์ไหนถ้าความคิดของคุณคุณวางความคิดว่าเขากับเราไม่เท่ากันเขาสูงกว่าเราหน่อยนึง มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดครับ แทนที่จะเป็นสายใยความสัมพันธ์เนี่ย เส้นเดียว แต่คุณจะปล่อยพลังงานลบออกไปครับ ให้อีกฝ่ายทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดครับและ สุดท้ายก็ทำให้เลิกกันครับ เพราะคุณลืมหน้าที่ของคุณครับ ตัวเราเองอยากให้เขากลับมาโดยคุณมักจะอธิบายกับสมองของตัวเองว่าเขาเป็นคนอบอุ่นเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเป็นคนทำให้เรามีความสุขหรือใดๆก็ตามแต่ครับที่คุณมักจะอธิบายสมองตัวเอง คุณลืมหน้าที่ของคุณ พฤติกรรมของเรามันจะถูกแสดงออกมาโดยที่เราไม่ตั้งใจ นะครับแล้วคุณก็ไม่บอกอธิบายตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นแต่ต้นตอหลักๆมันคือการที่คุณ วางตำแหน่งทางความคิดของเขาไว้บนแท่น
เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ1เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ